สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตะลอนทัวร์ตะลอนธรรมนะคะ พบกันในวันนี้สนทนากันเช่นเคยนะคะ กับท่านจันทร์แห่งสันติอโศกและท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะ สวัสดีค่ะนมัสการค่ะ
นมัสการครับ มีคำถามอีกแล้วครับคำถามจากศีลข้อหนึ่ง ปานาปานาติปาตาผมสวดแบบพระได้นะเพราะถ้าเผื่อว่าบวชแล้วก็โอ้โหนั่นเลย เออมีเด็กคนหนึ่ง โทรมาจากทางใต้บอกไม่ได้เจอกันสามเดือนนะจะไปบวชสามเดือนเลยเออก็มีอันนี้อันนี้เรื่องจริงนึกอยากจะบวชบวชเลยเออ
อืม อ๋อช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษาพอดีนะคะ
เอาแกก็ไปบวชของแก
อืม
มีคำถามถามมาครับว่าผิดศีล ข้อหนึ่งหรือเปล่า จอมจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นโปเลียนโบนาปาร์ต นำกำลังทหารฝรั่งเศส สองแสนห้าหมื่น ออกเข้าโจมตีรัสเซียที่เป็นทหารที่เก่งที่สุดขณะนั้นทหารม้าของรัสเซียอันดับหนึ่งของโลกคือคอแซกนโปเลียนกล้าเข้าโจมตีแล้วรัสเซียสู้ไม่ได้ด้วยเพราะฝีมือสุดยอดนำกำลังทหารไป สองแสนห้าหมื่น ปรากฏว่าก่อนนำกำลังทหารไปจิตใจไม่ปกติไปร้องไห้ต่อหน้าภรรยาเบอร์หนึ่งคือโจเซฟินผู้มีครอบครัวมาแล้วมีลูกมาแล้วสองคน แล้วก็บอกว่าเนี่ยทหารที่เอาไปด้วย สองแสนห้าหมื่น เนี่ยมันเหลือกลับมาไม่ถึง ห้าหมื่น นะ ไม่รู้ว่า พ่อใครลูกใคร ต้องไปตายหมด ทำใจไม่ได้ร้องไห้ ว่าเนี่ยมันต้องตายหมด เหลือมานิดเดียว โจเซฟินพูดคำเดียวนโปเลียนไปรบเลยบอกว่าที่ทำมาเนี่ยถูกแล้วอย่าว่าแต่ชีวิต ต้องหมดไปสองแสนเลยให้หมดไปเกือบหมดเหลือท่านคนเดียวท่านก็ต้องทำเพราะถ้าท่านไม่ไปทำแล้ว พระเจ้าชานิโคลัส ก็จะกรีธาทัพมาบุกฝรั่งเศสเพราะเขาเหนือกว่าเยอะตอนนั้น แล้วก็จะเอาลูกหลานเราไปเป็นทาสทุกอย่างเราจะอยู่ด้วยความยากลำบากภายใต้การกดขี่ของเขาจำภาพได้ไหมโรมันเนี่ยเอาคนไปแบกหินไปสร้างนะจะให้อยู่อย่างนั้นเหรอเพราะฉะนั้นเอาไปตายเถอะเพื่อเด็กของเราจะได้อยู่รอดนโปเลียนไปรบเลย ถามว่าครบองค์ประกอบฆ่าสัตว์เลย บาปมหันต์ไหมครับ
จริงๆการรักษาส่วนน้อยเพื่อรักษาส่วนใหญ่เนี่ย คือถ้าจะต้องตายเนี่ย ตายส่วนหนึ่งแล้วก็ให้คนจำนวนมากยังอยู่
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการ ถ้าพูดว่าชั่วก็คือชั่วน้อยหน่อย
เนี่ยก็ยังช่วยนะ
นะก็ยังชั่วค่อยยังชั่วนี่แปลว่ายังชั่วอยู่นะ
อ๋อ
เออ
คำว่าค่อยยังชั่วเนี่ยแปลว่าถึงยังชั่วอยู่แต่ก็ยังชั่วไม่มากนัก คือถ้าปล่อยให้พระเจ้าชายกกองทัพมาดังที่ว่ามาเนี่ย
ครับ
มันจะเกิดความสูญเสียเลวร้ายมากกว่า เพราะนั้นเมื่อความสูญเสียเลวร้ายมากกว่าเนี่ยก็ดูสิว่าไหนๆจะต้องสูญเสียแล้วเนี่ยอันไหนสูญเสียน้อยกว่ากัน
อืม
ก็เอาสูญเสียน้อยกว่า
ครับ
คือในทางโลกเนี่ยนะ กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร
อืม
สี่วรรณะเนี่ย
อืม
กษัตริย์เนี่ยจริงๆก็คือนักรบอ่ะ
ครับ
พราหมณ์ก็คือนักธรรมะ
อืม
นักปรัชญานักศาสนานักความคิดปุโรหิตผู้ให้คำแนะนำสั่งสอน แพทย์ก็คือพ่อค้าวานิช
อืม
สูตรก็คือคนทำงานใช้แรงกาย
เลเบอร์
กรรมกรอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ท่านแบ่งเป็นสี่ ก็แปลแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ย กษัตริย์ก็ทำหน้าที่ขยายดินแดน เราปฏิเสธความเป็นจริงไม่ได้ว่าประเทศไทยเราอะแต่ก่อนดินแดนกว้างใหญ่ไพศาลมาก แต่ต่อมาเราถูกรุกรานจาก จากโน่นแหละฝรั่งเศสอังกฤษ
ฮอลันดา
นั่นแหละ
มาหมดเลย
นั่นแหละแล้วก็มากินดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขงฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงกินดินแดนฝั่งอันดามันกินดินแดนฝั่ง ภาคใต้ทางมาเลเซียไป จนกระทั่งกลายเป็นว่าดินแดนที่เราเสียไปเนี่ย มากกว่าดินแดนที่เรายังเหลืออยู่ณปัจจุบันนี้ด้วยซ้ำไป
โอ้
ถ้าเธอศึกษาประวัติศาสตร์การเสียดินแดนเนี่ยทหารเนี่ยท่านจะรู้ดี
ใช่ครับ เยอะมากเลยครับ อย่างเกาะปีนังเนี่ยก็คือเกาะหมากของเราเอง ก็ไปหมด
อืม
ทางด้านใต้ก็ไปเกือบหมด โดนเกือบหมดเลย เนี่ย แล้วก็ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแม่น้ำโขงอย่าลืมลาว
อืม
เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยมาเก่า
นะเป็นประเทศสลาฟ
เราพูดภาษาเดียวกัน
อ๋อ
ฮะ
ลาวทั้งประเทศเลยเป็นประเทศเขมรด้วย
เออ อ่าเขาเขมร
อ๋อ
เขมรก็เป็นของ
ไทยใช่
สยามอะ มาแต่เก่าแต่ก่อนสมัย
อ๋อ
สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกซึ่งต่อมาคือรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยก็เสด็จไปปราบเขมรนะนะ แต่ต่อมากรุงธนบุรีเกิด
อืม
ความวุ่นวายซึ่งจะเป็นการเมืองหรืออะไรต่ออะไรก็สุดแท้แต่เถอะ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกก็เสด็จกลับมา เพื่อ ในที่สุดก็ขึ้นเป็นรอหนึ่งเป็นรัชกาลที่หนึ่ง สรุปก็คือว่า นักรบเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าผู้ปกครองผู้ดูแลแว่นแคว้นเนี่ยกับการเป็นนักรบเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษก็คือ necessary sin นะ
อืม
necessary sin นะ
สิ่งสำคัญ
บาปที่จำเป็นนะ
อ่า
นะท่านเคยได้ยินคำว่าบาปที่จำเป็นไหม
ครับ ใช่ครับ
อ๋อซิน
ทำ ฮะ
S I N
สิ่ง
S I N sin necessary แปลว่าจำเป็น ส่วน necessary sin แปลว่าบาปที่จำเป็น คืออำนาจ นะผู้ปกครองแว่นแคว้นเนี่ยเป็นคนทำบาปแต่เป็นบาปที่จำเป็นนะ
อืม
ไม่เช่นนั้นพระก็มานั่งอยู่แบบนี้ไม่ได้
อืม
เพราะว่าพระก็ไม่ได้ไปรบราฆ่าฟันก็จริงแต่ก็ต้องอาศัยแว่นแคว้นดินแดน ที่ได้รับการดูแลปกครองอยู่เป็นสุข ถ้าบ้านอื่นบ้านอื่นเมืองอื่นยกทัพเข้ามารุกรานเนี่ยขณะที่ฉันกำลังพูดอยู่กับท่านบรรณวิทย์กับคุณแอนเนี่ยข้างๆเนี่ยเขากำลังยิงกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นท่านบรรณวิทย์
เออ
เราก็พูดอยู่ขณะนี้ไม่ได้
ใช่ ก็เป็นแบบนี้แหละ
อืม
ปาเลสไตน์
นะเห็นไหม เนี่ยปรากฏว่าอิสราเอลกับฮามาส
อืม
ก็รบราวีกันคนที่อยู่ในฮามาสเนี่ยได้ยินว่าตอนนี้ตายไปหลักแสนแล้ว
หลักแสนแล้วครับเมื่อสองวันนี้ก็ไปหย่อนระเบิดลงโรงพยาบาลอีก
นั่นใช่ไหม
อ่า
เออแล้วทุกวันนี้อิสราเอลเนี่ยเขามีวิธีการจัดการกับการจับตัวประกันแปลกๆนะ
ครับ
ก็คือว่า ถ้า ฮามาสจับตัวประกันที่มีอิสราเอลไปเนี่ยอิสราเอลก็จะบอมทั้งตัวประกันบอมทั้ง ฮามาสโอ้
ใช้แบบรัสเซียเลยครับ
ใช้แบบรัสเซียเลยเหรอเป็นยังไงหรือท่านมานวิทย์
รัสเซียจับตัวประกันไปกูฆ่าทั้งหมดเลยทั้งตัวประกันที่เป็นคนของกูด้วย
นะ
ไม่มีตัวไม่มีก่อการร้ายในประเทศรัสเซียเลยครั้งแรกยึดโรงละครโอเปร่ามหาเศรษฐีดูทั้งนั้นแล้วต่อรองปูตินบอกหมูมากเลยปล่อยแก๊สพิษเข้าไปตายด้วยกันหมดเลย
อ่า
อ้าวโอ้โหเรียกเอาขยะเอาใหม่ ยึดโรงเรียนอนุบาลเอาเด็กเป็นตัวประกันปูตินสั่งยิงเรียบหมดไม่มีอีกเลยไม่มีผู้ก่อการร้ายมาเลย
คือใช้วิธีการนี้นี่
กูฆ่าหมด กูฆ่าหมด
จัด เรียกว่าจัดการกับตัวประกันได้เลย
กูใส่มึงอย่างเดียวไอ้ใครจะตายกูไม่รู้อะแต่มึงต้องตายหมด
นั่นใช่ไหม
มันจะได้ไม่กล้ามาทำไม
อ๋อเนี่ยทราบว่าอิสราเอลก็ใช้วิธีการนี้กับฮามาสด้วย
อ่า อืม ใช่ครับ
คือถ้าฮามาสจับอิสราเอลเป็นตัวประกันเนี่ย ฆ่าทั้งอิสราเอลอะ
อืม
ฆ่าทั้งฮามาส ภาษาของเขาอาตมาจำไม่ได้แต่วิธีการเพิ่งทราบว่าทางรัสเซียก็ทำแบบนี้เหมือนกัน
ปูตินเลยครับปูตินเลยเร็วๆนี้เลยฮะสองครั้งสักเจ็ดแปดปีที่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็มีคำพูดที่ดีมากเลยไอ้สำหรับคนชั่วผมต้องส่งไปให้พระเจ้าเป็นผู้ลงโทษสำหรับคนดีผมส่งให้ท่านไปพบพระเจ้าเพื่อจะนำขึ้นสวรรค์มึงไปด้วยกันทั้งคู่
<laughs> ก็ไปไปได้สองทางเลยอะ
ไปด้วยกันทั้งคู่
เออแล้วคำกล่าวของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไหมคะที่บอกว่า
ฮะ
เอ่อคนคนชั่วต้องทำให้เสียชีวิตอะไรประมาณเนี้ย
คือคนชั่วต้องเอาไปฆ่าทิ้งเลยแบบลีกวนยูอะคือใครที่ทุจริตคอร์รัปชันคนชั่วเนี่ยวิธีกำจัดมีวิธีเดียวคือเอาเขาไปประหารชีวิต
เออ เอออันนี้ท่านจันมองยังไงคะ
คือจริงๆในแง่ของการปกครองวรรณกษัตริย์เนี่ย คือถ้าเอาศาสนาไปเป็นหลักตัดสินเนี่ยมันก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่เนื่องจากว่าศาสนาเนี่ยก็รู้ว่าโลกเราเนี่ยมันมีทั้งกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรก็ต้องแบ่งหน้าที่กันทำ
อืม
ศาสนาจะเอาตัวเองไปตั้งธรรมาสน์ซะเออบอกว่าอันนั้นบาปอันนั้นผิดเนี่ยนะคือถ้าถามว่าบาปไหมก็ต้องบอกว่าบาป
อืม
ในพระไตรปิฎกอะก็พระเตมีใบนะ
อืม
เออ
เป็นเบบี้แบเบาะอยู่บนตักพระราชบิดาเนี่ยพระราชบิดาสั่งให้เอาคนนั้นไปลงโทษเอาคนนู้นไป ประหารชีวิตตนเองเป็นเด็กอายุสองขวบนั่งอยู่ตักพระราชบิดาระลึกชาติได้ว่าเคยเกิดเป็นกษัตริย์ยี่สิบปี
อืม
ไปตกนรก แปดหมื่น ปี
โอ้โห
เข้าใจไหมอันนี้ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้
อ่า อืมอืม
อืม
โดยหลักเนี่ยศาสนาเนี่ยก็ต้องพูดตามหลักศาสนา แต่ในแง่ของความเป็นจริงของโลกเนี่ยมันก็ต้องเป็นไปตามวิสัยโลก
อืม อืม
คือพอพอจะเข้าใจไหม
ค่ะ
จะทำให้คนต้องมาปฏิบัติตามหลักของศาสนาเต็มร้อยเนี่ยในโลกแห่งความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้ คือเอาอย่างนี้พระพุทธเจ้าบอกว่า โจรเนี่ยนะ ไม่ดี แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเรื่องทำยังไงคุณจะเลิกเป็นโจรแต่พระพุทธเจ้าสอนว่าทำอย่างไรคุณจะเป็นโจรที่ดี
เออ
งงไหม
อ๋อ นิดหนึ่งค่ะ
นิดหนึ่งเดี๋ยวงวดต่อไป
เดี๋ยวมาต่อ
เออ
จะบอก
<laughs> อ่า
ว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระศาสดาที่แฟร์มาก
อ่า
แทนที่จะบอกว่าคุณเป็นโจรคุณเลวคุณชั่ว
อ่า ไม่ได้ ต้องอย่าเป็น
ไม่ได้ พระพุทธเจ้าไม่ตรัสเช่นนั้น
อ๋อ
พระพุทธเจ้าสอนว่าเอาเถอะนะถ้าคุณจะเป็นโจรเนี่ย คุณจะต้องมีวิธีการเป็นโจรอย่างไรอ่ะ
โอ้อ่าเพราะฉะนั้นต้องมาต่อกันในตอนหน้าแล้วค่ะ เชื่อว่าหลายท่านก็คงสงสัยเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้นมัสการนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ก็มีหัวเข่าแล้วก็เท้าชาแล้วก็มีโรคไตเท้าบวมดูในโทรทัศน์ครับก็สุขภาพเราแรงแข็งแรงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
พักผ่อนนอนหลับสบายใช่ไหม
ค่ะ
แล้วทำให้หน้าตาของเรามัน
ค่ะ
สดใสขึ้นกว่าเก่าเมื่อก่อนมันจะดำดำคล้ำๆอะไรเงี้ยเวลามันจะดีขึ้น
ค่ะ อืมค่ะผิวพรรณ
ก่อนโอ้โหเนี่ยทรมานเวลาหลับได้ตีหนึ่งตีสองยังไม่อยากหลับเรื่องนอนเนี่ยยกให้เลย
คือเรื่องเนอะ